เมฆคล้อยลอยต่ำลับอัสดร แต่หัวใจที่มั่นคงยังคงรอพี่ที่เคยชื่นชม สองเฮาเคยนัด พบกันที่ภูฝอยลมอายยังจับมือเที่ยวชมว่าภูฝอยลมงามสมคนมา สายลมพัดผ่านสถานสวงใน เหมือนเตือนหัวใจ ให้คิดถึงอ้ายก่อนเคย จากลา เมฆน้อยลอยต่ำ เหมือนย้ำให้เตือนสัญญา น้ำฝนรินหล่นจากฟ้า บนคราบน้ำตาให้พาเศร้า ใจ ก่อนเคย เที่ยวน้ำตกทานงามสองเรานั่งลงเล่นน้ำจากนั้นเที่ยวชมดอกไม้ ท่ามกลางสายหมอกแสงแดดสายลม ห่มกายวันนี้บ่มีฮอดอายสงสารหัวใจ แค่น้อ ตัวเรา สัญญาต่อหน้าผาเบิ่งอุดร หัวใจหำหอน คันฮอดแต่คำอายเว้า นั่งรอจนค่ำ อยู่ใต้ต้นโพ มองเก่า วันนี้บ่มีฮอดเจ้าบ่เหลือแม้เงา คนเคยฮัก กัน สัญญาต่อหน้าผาเบิ่งอุดร หัวใจหำหอน คันฮอดแต่คำอายเว้า นั่งรอจนค่ำอยู่ใต้ต้นโพ มองเก่า วันนี้บ่มีฮอดเจ้า บ่เหลือแม้เงา คนเคยฮักกันวันนี้บ่มีฮอ ดเจ้า ความฮักสองเฮา ขาดลง สะบัน